นิดๆนะคะนี่ 2 หน่วยนี้นะคะ ก็ถือว่าราคาดีนะ มาลูกใหญ่นะคะนี่ถ้าเทียบกับมือนุ้ย นะ ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะ <laughs> กรอบอยู่
ขนมปังไส้ถั่วแดงนะคะ เดี๋ยวนุ้ยให้ดูข้างในนะ อร่อยนะคะ ไส้เต็มๆมากเลยนุ้ยชอบกินมากทุกคน อร่อยอ่ะ <laughs> พูดไม่ถูกนะคะ เนี่ยนะคะไส้ เขาก็จะเป็นแบบเบอร์รี่นะคะ ขนมอันนี้นะคะ มันอร่อยที่ข้างหน้า เนี่ยค่ะข้างหน้าเนี้ย แล้วก็ไส้ อร่อย
วันนี้นะคะเป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ นุ้ยก็ออกมาข้างนอกนะคะ มารอซื้อขนมเบเกอรี่นะคะ แถวแถวบ้าน ชื่อร้านก็ชื่อว่า 85C นะคะ เขาเปิด 9 โมงเช้าค่ะ แต่นุ้ยจำเวลาผิด นุ้ยนึกว่าเขาเปิด 8 โมงเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 8 โมง 33 นาทีนะคะ ก็ประมาณอีกสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงจะเปิด นุ้ยก็อยากจะมาแบบเป็นคนแบบแรกๆนะ ไม่อยากมาแบบตอนที่คนเยอะๆ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเวียนมาดูแล้วนะคะ คนเยอะมากนะคะ คือคนข้างในร้านเนี่ยเยอะ นุ้ยก็เลยแบบ กะไว้นะคะ เมื่อคืนว่าเดี๋ยวจะตื่นเช้าแล้วก็มาซื้อขนม
ซูเปอร์มาร์เก็ต Asian นะคะ แล้วก็มีร้านขนม ร้านซูชินะคะ ร้านอาหารญี่ปุ่น แล้วก็มีร้านพวกขายของที่ระลึกนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสนะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ นุ้ยตื่นเช้านะคะ ออกไปจะไปซื้อขนมนะคะ ที่ร้านเบเกอรี่ Asian Market นะคะ ที่ 85C นะคะ ชื่อร้านขนมนะคะ แล้วก็ ไปผิดเวลาค่ะ <laughs> เขาเปิดเวลา 9 โมงเช้านะคะ แต่นุ้ยเห็นป้ายเดิมนะคะ ที่มันเป็นช่วงเวลาก่อนโควิดนะคะ เปิด 8 โมง นุ้ยก็เลยไปรอตั้งแต่ 8 โมงครึ่งนะคะ ปรากฏว่าร้านเปิด 9 โมงนะคะ ไปเขย่าประตู เอ้า 8 โมงแล้วทำไมร้านยังไม่เปิดนะคะ ปรากฏว่าไปผิดเวลานะคะ เขาเปิด 9 โมง พอซื้อขนมเสร็จใช่ไหมคะ นุ้ยก็เลยไปซื้อของนะคะ ที่จะเตรียมตัวนะคะ เป็นอาหารในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูขนมกันก่อนนะคะ ที่นุ้ยไปซื้อว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ 85C นะคะ ขนมก็จะมีขนมปังนมสดนะคะ ขนมปังนมสดแบบนี้ แสงอาจจะมากเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ขนมปังนมสดนี้อร่อยนะคะ สามีนุ้ยชอบนุ้ยเลยซื้อมาฝากแกนะคะ ขนมปังนมสด อันนี้ milk toast นะคะ อยู่ที่2ดอลลาร์70เซนต์ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เกือบ100 บาทนะคะ อันนั้น แล้วก็ได้ อันนี้มานะคะ แสงเยอะไปขอโทษทีนะคะ อันนี้เป็นชีสทาร์ตนะคะ ชีสทาร์ต ชีสทาร์ต อันนี้ชีสไข่ เออไม่ใช่ <laughs> ทาร์ตไข่ มันต่างกันนะคะ สองแบบนี้มันเป็นแบบชีส แล้วก็มีแบบไข่ ที่เขาฮิตฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่เป็นขนม นี่นะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ฮิตอยู่นะนุ้ยว่านะ ก็อร่อยดีนะคะ ชอบ อันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราเอาไปกินคือถ้าเรา <laughs> พูดผิดพูดถูก ถ้าเรากินไม่หมดใช่ไหมคะ เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นใช่ไหม เสร็จแล้ว พอมันเย็นแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่อร่อยนะคะ ก็เอาไปใส่ ตู้อบนะคะ อบสักประมาณ grill นุ้ยเอาไปใส่ที่มันเป็นตู้ที่มัน grill ได้อบได้นะคะ ก็ประมาณสัก 4 นาทีประมาณนี้นะคะ คอยดูด้วยนะคะ ไม่งั้นมันไหม้นะ ให้มันอุ่นๆหน่อยก็ อร่อยนะคะ เอาไปวางไว้ตรงนู้นเหยียบสายไหม พรุ่งนี้จะไปเริ่มงานใหม่แล้วค่ะทุกคน จะเป็นวันแรกนะคะที่ไป orientation นะคะ ก็ ซื้อขนมเตรียมไว้นะคะ นี่ขนมนะคะ อันนี้รสชาติมันจะเป็นแบบบลูเบอร์รี่นะคะ ไส้ข้างในนะคะ แล้วก็ ข้างบนเนี่ยมันก็จะ ออกกรอบๆนิดนึงนะคะ ข้างในจะนุ่มนิ่มขนมปังอันนี้อร่อยนะคะ เขาเรียกว่า เบอร์รี่ เบอร์รี่อะไรสักอย่าง เบอร์รี่ทาเล่อะไรสักอย่างนุ้ยออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ ขนมปังไส้ถั่วแดงค่ะ เบเกอรี่ที่ขายเป็นแบบ Asian นะคะ สไตล์ Asian เนี่ย นุ้ยว่ามันจะอร่อยนะคะ อร่อยดี ก็ความอร่อยอาจจะแตกต่างจากเบเกอรี่ของฝั่งพวก ฝั่งตะวันตกนะคะ
ขนมปังไส้ถั่วแดงนะคะ เดี๋ยวนุ้ยให้ดูข้างในนะ นุ้ยกิน แล้วก็ ให้ดู เนื้อให้ดูไส้ นิ่มมากเลยทุกคนนี่ ไส้ถั่วแดง อร่อยนะคะ กินแบบสดใหม่นะคะ ไส้เต็มๆมากเลยนุ้ยชอบกินมากทุกคน ชงกาแฟไว้ด้วยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวให้ดูอีกไส้หนึ่งนะคะ เป็นไส้บลูเบอร์รี่นะคะอันนี้ อันนี้นะคะ เป็นขนมปังแบบข้างบน ก็จะแบบ อร่อยอ่ะ <laughs> พูดไม่ถูกนะคะ โอ้ย ขนมปังร่วง ไหนให้ดู เนี่ยนะคะไส้ เขาก็จะเป็นแบบบลูเบอร์รี่นะคะ ขนมอันนี้นะคะ มันอร่อยที่ข้างหน้า เนี่ยค่ะ ข้างหน้าเนี้ย แล้วก็ไส้ อร่อย
เสร็จแล้วนะคะ ขนม มีเท่านี้นะคะ ขนมนี้เท่าไหร่อ่ะ ขนมนี้เบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณ 13 ดอลลาร์นะคะ 13 ดอลลาร์ แล้วก็ของที่ไปช้อปปิ้งที่ตลาดมี อันนี้ค่ะ เป็น มาม่า <laughs> มาม่า เป็นของมาม่าเกาหลีนะคะ เป็นของ เจ้านกนะคะ รสชาตินี้นะคะ จาจังเหมียงนะคะ อร่อยนะคะ มีทั้งหมด 5 แพ็ค ใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น กระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ <laughs> น้ำลายแตก กระเจี๊ยบนะคะ น้ำลายแตกที่ว่านี้คือนึกถึง กุ้งแช่น้ำปลานะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มีกระเจี๊ยบ แล้วก็ใส่สะระแหน่นะคะ น้ำลายไหล ที่สำคัญนะคะ ก็มี มะระนะคะ ได้มะระมา2หน่วยค่ะ มะระ ชอบกินมาก มะระนะคะ เฮ้ย <laughs> นึกถึง ฝันเมื่อคืนนะคะ เมื่อคืนฝันว่าปลูกถั่ว แล้วมี ถั่วฝักยาว กำลังงอกนะคะ ฝันนะคะ ในฝัน ขนาดในฝันยังฝันถึงของกิน ฝันถึงฝักผัก นี่นะคะ มะระ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะ แล้วก็จะกินมะระ แล้วก็กระเจี๊ยบนะคะ ใส่ใบสะระแหน่ด้วยนะคะ สำหรับตัวน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ มะระนะคะ bitter melon อยู่ที่ อุ้ยถูกนะเนี่ย $1 5 $1 วะ $1.58 ก็ประมาณ 2 ดอลลาร์ประมาณ 60 นิดๆนะคะ นี่ 2 หน่วยนี้นะคะ ก็ถือว่าราคาดีนะ แล้วมะละกอ วันนี้เจอมะละกอนะคะ ตอนแรกก็ ตอนซื้อเนี่ยไม่ได้ชั่งอีกแล้ว <laughs> เป็นคนซื้อของเนี่ยรีบหยิบนะคะ ไม่ได้ชั่ง ไม่ได้ดูเวลา ไม่ได้ดูราคา ปรากฏว่านะคะ นี่มะละกอได้มาลูกใหญ่นะคะ นี่ถ้าเทียบกับมือนุ้ย มะละกอลูกใหญ่อยู่นะคะ แล้วก็ ได้ยินเสียงไหมคะ ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะ <laughs> กรอบอยู่ ลูกนี้นะคะ มะละกอ green papaya $2.39 นะคะ 2 ดอลลาร์ 39 เซนต์ก็น่าอยู่ที่ประมาณ 6 ประมาณ 80 บาทหรือเปล่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ 80 บาท ราคาโอเคอยู่ค่ะ ได้อยู่ สุดท้าย ยังไม่สุดท้ายค่ะ เกือบสุดท้าย กุ้งค่ะ กุ้ง เดี๋ยวนุ้ยจะทำการล้างนะคะ ล้างแล้วก็เดี๋ยวจะทำกุ้งแช่น้ำปลา กินวันนี้นะคะ อาจจะทำคลิปวิดีโอให้ดู ถ้าได้ทำนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะให้ดู กุ้งแช่น้ำปลาของนุ้ยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ราคากุ้งนะคะ อันนี้นะคะอยู่ที่เขาเขียนว่า
อันนี้อยู่ที่9ดอลลาร์ 9ดอลลาร์นะคะ 9ดอลลาร์ ประมาณ 300 เนี่ยนะคะ 9ดอลลาร์นิดๆ300นะคะ เกือบ300ไง กุ้ง เดี๋ยวจะ ล้าง แช่ ล้างด้วยแป้งมันนะคะ แล้วก็แช่โซดานะคะ จะได้กรอบเด้งดึงนะคะ เนื้อของกุ้งนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยนานๆกินทีนะคะ ไม่ได้กินบ่อยนะ เพราะว่า มันไม่ใช่ของปรุงสดนะคะ ก็ช่วงนี้ก็กลัวนิดนึง <laughs> แต่ก่อนไม่ค่อยกลัว ช่วงนี้กลัวนิดนึง แล้วก็ได้ ชาเขียวนะคะ ชาเขียว นุ้ยเลือกแบบเนี่ยค่ะ มีน้ำตาลนะคะ เพราะว่า ชอบให้มันหวานๆนิดนึงนะคะ sugar free นะคะ มีน้ำตาลนิดนึง นี่ราคาของที่ซื้อมาทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 23ดอลลาร์84เซนต์ค่ะ วันนี้ไปช้อปปิ้งมา เบาๆก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มนะคะ train งานทำงานนะคะ อาจจะไม่มีเวลาทำคลิปนะคะ ลงวิดีโอบ่อยๆ อาจจะ ลงประมาณสัก3ครั้งต่อสัปดาห์ประมาณนี้นะคะ 3 ครั้ง 4 ครั้งนะคะ ถ้าหากว่ามีเวลานะคะ แล้วก็ อาจจะ ตอบคอมเมนต์ช้า นุ้ยก็ขอโทษด้วยนะคะ ทุกๆคนสำหรับเรื่องงานใหม่ของนุ้ยนะคะ ถ้าหากว่ามีอะไรที่แบบนุ้ยอยากมาแบ่งปันประสบการณ์ หรือว่าอยากจะมาเล่านะคะ ว่าไปเจออะไรมาบ้างนะคะ งานเนี่ยเป็นลักษณะงานยังไงนะคะ ทำงานกับ งานทำงานเกี่ยวกับหน่วยงานของรัฐบาลนะคะ มีขั้นตอนอะไรยังไง เดี๋ยวนุ้ยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ตำแหน่งงานเนี่ยอาจจะเล็กๆนะคะ แล้วค่อยขยับขยายไปในอนาคตข้างหน้านะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าได้เข้าไปทำงานในเกี่ยวกับของพนักงานที่เป็นพนักงานที่ รัฐบาลเขาดูแลเนี่ยนะคะ โอกาสที่จะก้าวหรือว่าเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทำงานตำแหน่งอื่นเนี่ยมันก็มีนะคะ ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าการดำเนินชีวิตของนุ้ยจะเป็นยังไงนะคะที่นี่นะคะ ที่อเมริกาเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยนุ้ยเอาของไปเก็บก่อนนะคะ แล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ วันนี้นุ้ยขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เอาบ๊ายบาย
เปลี่ยนใจนะคะ จากกุ้งแช่น้ำปลานะคะ เป็นกุ้งลวกแทนนะคะ ก็ลวกใส่ เนี่ยค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ข่า ดับ กลิ่นที่มันคาวๆออกนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปกินกับส้มตำนะคะ